การอยู่ป่านี้เป็นสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาเป็นเวลายาวนาน บางครั้งเมื่อพระองค์เป็นโพธิสัตว์อยู่ สร้างบารมีอยู่ ครองราชสมบัติ พระองค์รับสั่งให้ผู้ที่ ช่างกันบก ผู้ที่ตัดผมว่า ถ้าเห็นผมงอก เมื่อไหร่สักเส้นเดียวเล็กนี่เมื่อไหร่แล้วก็ให้บอก ช่างกันบก พอเห็นผมงอกก็ ทูลบอกพระโพธิสัตว์ พระองค์ก็ ไปเอาผมงอกมาดูพิจารณาแล้วพระองค์ก็มอบราชสมบัติ ให้โอรสผู้ใหญ่ แล้วก็ออกไปอยู่ป่า บำเพ็ญฌานบำเพ็ญสมาธิ จับจากขันนั้นแล้วก็ไปอยู่พรหมโลก มีความสุขไปด้วยฌาน เพราะฉะนั้นการอยู่ป่าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญ พระองค์อาศัยความสงบความสุขมาตลอดตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์ จนปัจฉิมชาติสุดท้ายได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่กลับไปอยู่ในบ้านในเมืองในพระนครอีกเลย พระองค์อยู่ป่าตลอด สุดท้ายที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็ประกาศศาสนา ให้ความสำคัญในการอยู่ป่ามาก พาสาวกอยู่ป่าจนตลอด แล้วพระองค์ทรง อนุญาตนิสัยให้อบรมพระกุลบุตรบวชเข้ามา รุกขมูลเสนาสนะ ให้เป็นนิสัยให้ยินดีในการอยู่ป่า เพราะฉะนั้นการอยู่ป่าไม่ใช่เป็น สิ่งที่ได้มาอยู่ง่ายๆเพราะอุปสรรคขัดข้อง มีหลายอย่างกิเลสที่มันคอยขัดขวาง กีดขวางกันหลายอย่าง ที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสมาอยู่ป่า ก็ให้ถือว่าเป็นโชคดี แต่การอยู่ป่าของเราเพื่อบำรุงความไม่ประมาทเราก็หาอุบายเตือนสอนเราว่าชีวิตไม่แน่นอนอีกเราจะได้ปฏิบัตินานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะเราเคยเห็นมาแล้วบางคนชีวิตอยู่ ไม่เท่าไหร่ ยังวัยหนุ่มยังไม่อยู่ ก็ตายจากไปบางคนก็อยู่ในปฐมวัยก็ตายจากไปใน มัชฌิมวัยก็ตายก็มี ปัจฉิมวัยอยู่จนแก่ตายก็มี อันนี้พระพุทธเจ้ามักนำมาใช้เตือนจิตเตือนใจพิจารณาเพื่อเร่งทำความดี ไม่ให้ประมาท เราก็อยู่ในกรอบอันเดียวกัน ชีวิตของเราก็ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่แน่นอนมั่นคง มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มันจะสะดวกไปได้สักกี่วันมีอุปสรรคเกิดขึ้น ทำให้เราอยู่ไม่ได้ ทำให้เราไม่ได้อยู่ เมื่อไรก็ได้ เมื่อไม่ได้อยู่ที่สงบสงัดไปอยู่คลุกคลี ในชุมชนแล้วก็ยากที่จะได้ประกอบกิจอันสมบูรณ์บริบูรณ์ บำเพ็ญกุศล เรามาอยู่นี่เราตรวจดูแล้วเราได้ทำ ตามคำสอนพระพุทธเจ้ามากที่สุดเราได้สร้างที่พึ่งแก่ตัวของเราเองอยู่ตลอดมาเรียกว่าประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นเหตุให้นำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้น ไม่ควรประมาท นี่ข้อหนึ่ง ข้อที่สอง วัด คนจากทิศจากทางหลายทางมาบำเพ็ญกุศล มีนิสัยต่างๆกันสิ่งแวดล้อมต่างๆกันมีคุณสมบัติต่างๆกัน ได้ฝึกฝนไม่เท่าเทียมกัน ย่อมมีกิริยากายกิริยาวาจาบางคนก็มีสุภาพเรียบร้อยบางคนก็ไม่เรียบร้อย บางคนก็มี ปัญญาบางคนก็มีปัญญาอ่อน บางคนก็ขยันบางคนก็เกียจคร้าน เรา ผู้อยู่ ต้องการความสงบเราก็ต้องรู้จักนิสัยของคนเหล่านั้น ใช้ อุบายใช้สติใช้ปัญญากับจิตใจของเรา ในระหว่างเรากับบุคคลผู้อื่นให้เป็นมิตรภาพหรือประชาสัมพันธ์ ถ้าอยากให้เขาเป็นคนรู้สึกตัวมีความ รู้ความฉลาด เราก็ใช้อุบายในการพูดอย่าให้เป็นเรื่องกระทบกระเทือนกันมาก เพราะเรื่องกระทบกระเทือนเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ทั้งเขาทั้งเราทำให้ภาวนาสงบยาก ทำให้ละเอียดยากอารมณ์เหล่านี้ก่อกวนอยู่เสมอ จิตใจ ก็ได้รับความก่อกวนอยู่อย่างนั้น เราก็จะมองไม่เห็นความดีของเราความสงบของเราความสุขของเรา ก็กลับมาเข้าใจผิดว่าตัวเองมีบุญน้อยวาสนาน้อยปฏิบัติแล้วไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นไม่เห็นได้อะไรกับเขา เลยไม่มีกำลังที่จะปฏิบัติต่อไปอีก ทั้งนี้เพราะความบกพร่อง ไม่สมบูรณ์ในการคิดไม่สมบูรณ์ในการทำอันชอบ ที่มีอยู่ในเราเราไม่ค่อยจะได้ตรวจได้สังเกต ให้จิตใจของเราได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานอันชอบในการพูดให้มีวาจาชอบเรียกสัมมากัมมันโต สัมมา การทำให้มีการกระทำชอบเรียกว่าสัมมา การพูดให้มีการพูดชอบคือสัมมาวาจา การทำก็มีการทำชอบคือสัมมากัมมันโต การอยู่การกินก็มีการอยู่การกินชอบเรียกสัมมาอาชีโว การระลึกเราก็ต้องควบคุมดูแลมีสติระลึกชอบ มีความเพียรประโยชน์พยายามในทางที่ชอบไม่ควรจะไปเพียรในทางที่ไม่ชอบ สิ่งไหนที่ไม่ชอบแล้ว พระพุทธเจ้าให้เราปฏิเสธ เราไม่เกี่ยวข้อง ทั้งความไม่ชอบของเราทั้งความไม่ชอบของคนอื่น เราควรละควร มองดูเฉพาะตัวเราเฉพาะตัวเราหาวิธีออก เมื่อเขาไม่สงบเราก็จะได้สงบคนเดียวแต่เราไปเกี่ยวข้องคนอื่นคนอื่นก็ไม่สงบเราก็ไม่สงบด้วย มันก็ยุ่งไปด้วยกันทั้งหมด ถ้าเรารู้จักแบ่งรู้จักแยกการพูดไม่ดีของเขาก็ดีการทำไม่ดีของเขาก็ดี แต่แท้จริงทุกคนก็ชอบความดีนี่แหละมีอันเดียวกันหมดแต่เขาก็ยังไม่ฉลาดในเรื่องนี้เขานึกว่าเขาทำดีแล้วก็แผ่เมตตาไป ก็น่าสงสาร ถ้าจิตมันมีอารมณ์อันชอบแล้วมันก็กระทบกระเทือนกันก็น้อยลงหรือจะไม่มีเสียเลยถ้าเราเข้าใจ ในวิธีนี้ เราก็จะได้ความสงบเขาก็จะได้ความสงบ เขาเห็นความสงบเป็นเยี่ยงอย่างแล้วเขาไม่สงบเขาก็จะได้ ยึดผู้ที่สงบเป็นแบบฉบับ ก็เลยอยู่ในกลุ่มสงบด้วยกันในกลุ่มคนดีด้วยกัน เพราะเรื่องกระทบกันนี้ มันต้องมีสองจึงกระทบแต่มีข้างเดียวไม่มีอะไรจะกระทบเลย ถ้าเราไม่เข้าเป็นสองแล้วไม่มีกระทบไม่มีเสียง ไม่เคยมีเสียงเลย ให้เข้าใจถึงอารมณ์อันนี้ ถึงเขาได้จะถูกแต่เมื่อพูดแล้วมันไม่มีประโยชน์แต่เขาผิดแต่เราก็ควรจะไม่ให้กระทบหลีกเลี่ยงได้หรือควรจะพอ ปล่อยให้เขาผิดคนเดียวเราไม่ควรจะไปร่วมผิดกับเขา เรื่องการบริหารเล็กๆน้อยๆนี้ก็เป็นปัจจัยในการภาวนาเหมือนกัน ให้ไปคล้องไปติดอยู่ในอารมณ์เหล่านี้เหมือนกัน ที่เราไม่สงบ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงวางหลัก เรียกว่าความคิดความเห็น ทิฏฐิ สมัน คือ ทิฏฐิมีความเห็นตรงกัน มีความเห็นตรงกัน มีความคิดตรงกัน เรียกว่าทิฏฐิสมบัติ ศีลสมบัติ คือสมบูรณ์ เป็นสมบัติเป็นสมบูรณ์ในความคิด สมบูรณ์ในทางถูกต้องในทางชอบในการให้เป็นธรรม ไม่ลำเอียงไม่อคติ ให้รู้ว่าความไม่ดีนั้นไม่ใช่มีแต่เขา เราก็มีส่วนที่ไม่ดีมากบางครั้งเราก็ผิดเหมือนกัน แต่เราผิดเขาว่าเราเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน นี่ ทำไมเราจึงเขาผิดเราไปว่าเขาได้ถ้าหากว่าเราผิดเขาว่าเรา ในทางเป็นธรรมแล้วเราก็ตรวจดูเราถ้าเราผิดจริงแล้วก็น่าจะยินดีน่าจะพอใจ แต่คนเราโดยมาก ไม่เป็นอย่างนั้น น่าจะถือว่าคนนั้นเป็นมิตรที่ร่วมสุขร่วมทุกข์กันได้เพราะเขาชี้เขาแนะนำประโยชน์ ที่เราสวดเรื่องมิตรอยู่เสมอ โดยมากเราไม่ค่อยมีสติในเรื่องนี้ทั้งที่รู้อยู่ได้ยินได้ฟังอยู่ได้เห็นตามหนังสืออยู่ แต่อันสติของเราที่จะระลึกชอบขึ้นมาให้สิ่งเหล่านี้ให้ ไม่ให้มีปัญหาขึ้นมาอันนี้ไม่ค่อยจะมี เพราะฉะนั้น ที่นำมาพูดนี้ก็ไม่ใช่อื่นไกลเพื่อเป็นเครื่อง ดำริของพวกเราให้สมบูรณ์ที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่ ที่ยังภาวนาไม่ค่อยจะก้าวหน้าไม่ค่อยจะหนึ่ง เพราะจิตมันไปอยู่ในฝุ่นในละอองในของที่ เป็นมลทินอยู่ตลอดเวลา เมื่อไรมันจะสะอาด เพราะฉะนั้นอย่างพวกเรา เปลี่ยนแปลงความคิดความเห็นให้มันละเอียดปนี้ไป อันไหนที่ผิดแล้วก็ทิ้งไปทุกคนพยายามทิ้งเพราะทุกคนก็ทราบแล้วเคยผิด แล้วก็อย่าให้มันซ้ำอีกอันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าบัณฑิต รู้แล้วก็อย่าให้มันซ้ำซากอีก ให้ได้ก้าวหน้าอันนี้เรารู้แล้วเราก็แก้ไขได้แล้ว ให้มันมีสักอย่างสองอย่างสักสี่อย่างห้าอย่างไปเรื่อยมันก็จะมั่นคงไปตามลำดับ รู้ว่าผิดแล้วก็ไม่ยอมแก้ปล่อยให้เผลอให้ทำอยู่ตลอดไปอย่างนี้มันไม่ถึงไหนเลยการปฏิบัติของเรา มันจะไม่ได้อะไรด้วย เรานึกว่าได้เรานึกว่าได้ทำแต่มาดูจริงๆแล้วมันมือเปล่า จะไม่ได้อะไรเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ทำลายก็ถูกทำลายมาเรื่อย เหมือนกับเราได้หาเงินได้แต่เงินพอมาดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหลือ เงินจะได้จะเป็นกี่เดือนละล้านก็ตามถ้าไม่มีอะไรเหลือแล้วเหมือนก็ไม่ได้เลย เราภาวนาจะเคร่งครัดอย่างไรทำต่อเนื่องกันทำ ไม่มีอะไรเหลือแล้วมันจะได้อะไร เพราะเราเก็บไว้ไม่อยู่รักษาไม่ได้ ปล่อยให้สิ่งที่ไม่ดีมาก่อกวนอยู่ตลอดในจิตในใจ ต้องให้ละเอียดนะพวกเรา ต้องพยายามนะไม่ใช่จะปล่อยให้อย่างนี้ ต้องใช้ความคิดให้เกิดประโยชน์ให้เกิดสร้างสรรค์ขึ้นมาให้เกิดมิตรภาพ ให้เกิดอยู่ร่วมกันอย่างไม่มีอะไรให้เป็นเนื้ออันเดียวกัน เรียกว่าทิฏฐิสมัญญาตา ศีลสมัญญาตา หรือกายสมัญญาตาจิตตสมัญญาตา คำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงชี้แนะอุบายมากหลายอย่างเหลือเกินแต่เราเวลาที่เกิดขึ้นไม่ใช่นโยบายอุบายที่พระพุทธเจ้าพระองค์วางไว้ หรือที่เราได้ยินได้ฟัง ไม่ระลึกขึ้นมาไม่เอามาเปรียบเทียบไม่เอามาใช้เลยเอาแต่อันเก่าๆของเราที่เคยเป็นอย่างไรก็อยู่อย่างนั้นไม่ได้แก้ไขเลย ที่สิ่งเหล่านี้เราต้องพยายาม สำเนียกเพราะอยู่หลายคนการอยู่ร่วมกันมันก็ ถ้าหากเรามีหลักดีนี่ดีช่วยกันแล้ว มันก็จะเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้กันบ้านพวกเราก็จะได้ภาวนา ให้ได้ความสงบผ่องใสในจิตใจเมื่อเราช่วยคนอื่นแก้ไขไม่ได้ เราก็ช่วยเราเองรักษาเราเอง ปฏิบัติเราเอง คนอื่นไม่สงบก็ให้ได้เราคนหนึ่งสงบก็ยังดีกว่าที่จะ วุ่นวายไปด้วยกัน ได้ยินได้ฟังตั้งใจรับพร